สวัสดีค่ะ AP Tarot by MukMuay นะคะ มาพบกับ Random นะคะ คืนนี้บทสนทนาล่าสุดนะคะ ที่คุณกับเขาได้คุยกันนะคะ จะเป็นคนที่มีคู่ มีแฟน มีคนคบคนคุย จากความสัมพันธ์ชัดเจนหรือไม่ชัดเจนดูได้หมดนะคะ ได้ทุกเพศนะคะ นึกถึงหน้าเขานะคะ ส่งจิตส่งใจมาที่ไพ่นะคะ ดูซิว่าบทสนทนาล่าสุดเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ Magician เก้าไม้ เขาบอกว่าคุณพูดเก่ง หรืออาจจะพูดมากได้นะคะ แล้วก็คุณเป็นคนฉลาดเนาะ เขารู้ว่าบางครั้งการสื่อสารของคุณน่ะ มันก็อาจจะติดขัดนะคะในเขารู้สึกว่าคุณมีปัญหาเรื่องการสื่อสาร หรือคุณอาจจะไม่เข้าใจที่เขาสื่อสารก็ได้นะคะ เป็นไพ่ของอุปสรรคปัญหาในเรื่องของการพูดการคุยนะ หกดาบขึ้นมา เขามองว่าคุณเป็นคนดีนะ อยู่ในศีลในธรรม เป็นคนแบบ เป็นคนใจเย็น เป็นคนแบบ มีความเป็นแบบน่านับถืออ่ะ เขามีความรู้สึกว่า คล้ายๆเขา respect คุณหรือเปล่า เขามองว่าคุณเป็นคนเห็นไหม จิตใจธาตุน้ำขึ้นมา Nine of Cups นะคะ มองว่าคุณเป็นคนจิตใจแบบอ่อนโยน แต่บางครั้งคุณก็หัวร้อน คุณก็แบบดื้อไม่ฟัง เขารู้สึกว่าแบบเหมือนเขารู้สึก ทำไมเขารู้สึกพังก็ไม่รู้นะ The Tower แต่เขาก็ยังมองว่าบทสนทนาล่าสุดคุณก็ยังเป็น แต่คุณทำให้เขาเครียดนะ คุณทำให้เขาเครียด เขารักคุณนะ จริงๆแล้วอะคุณกับเขามีความขัดแย้งกัน หรือคนที่คุณมาถามถึงเนี่ยอาจจะเป็นคนเก่านะ ที่วนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ แต่คุณกับเขาเขามองเห็นความแตกต่างหรือความขัดแย้งนะคะในบทสนทนาก็ได้หรือการพูดการคุยกัน มันมีความขัดแย้งนะคะแต่เขาก็ เนี่ยเขารู้สึกว่าคุณไม่ฟังเขา คุณปิดกั้นปิดใจ แต่เขารู้นะว่าคุณเป็นคนที่รักความยุติธรรมคุณเป็นคนชัดเจนคุณเป็นคนแบบมีความมั่นใจในตัวเองคุณเป็นคนกล้าหาญกล้าที่จะพูดกล้าที่จะอธิบาย ในเรื่องที่คนอื่นอาจจะไม่กล้าพูดอะไรเงี้ย แต่บางมุมเขาก็มองเห็นว่า คุณยังไม่ค่อยเปิดใจที่จะพูดคุยกับเขาทุกเรื่องหรือมีความไม่ไว้วางใจในตัวเขามีกำแพงมีสเปซมีพื้นที่อะไรเงี้ยนะ Seven of Wands คุณไม่ได้ให้ใครเข้าไปหรือคุณไม่ได้พูดเรื่องราวของตัวเอง หรือ เรื่องส่วนตัว เกี่ยวกับตัวคุณให้เขารู้อ่ะ เนี่ยมันเป็น Seven of Wands นะคะ Page of Swords เขามองเป็นคุณเป็นคนปากแจ๋วเหมือนกันเป็นคนหัวร้อนเป็นคนดื้อๆแล้วก็บางทีคุณก็นิ่งไปเลยเนี่ยนี่คือความรู้สึกของเขานะ ที่เขามอง เขาอยากจะ take care คุณ อุ้ยไพ่คู่ขึ้นมาคุณเห็นไหมก่อนหน้านี้คือ นี่เป็น Emperor นะแล้วก็เป็น Empress นะ เนี่ยไง ไพ่คู่ขึ้นมาหนึ่ง แยกมาก่อน เห็นไหมเนี่ยคุณกับเขาคู่กัน นะไพ่ Emperor Empress นะคะ แต่ก็เป็นคนที่ปากแจ๋วด้วยกันทั้งคู่คำพูดของคุณหรือความ คำพูดของคุณอาจจะทำร้ายเขาเนาะ เนี่ยเขารู้สึกเจ็บ <sighs> เหมือนคนคนนี้เคยทำผิดกับคุณอะไรบางอย่างหรือเปล่า แล้วเขากลับมาเหมือนกับว่าเขากลับมาเหมือนเขารู้ใจตัวเองแล้วว่าคุณเนี่ย คุณหรือเขาก็ได้ที่เซนส์ได้ว่าคนคนนี้คือคู่แต่อีกคนก็อาจจะไม่รู้หรือตัวเขารู้แต่ตัวคุณไม่รู้ก็ได้นะสลับกัน แต่คู่อะไรไม่รู้ล่ะเป็นดวงคู่ใหญ่มากนะ Emperor กับ Empress นี่ไม่ใช่ว่าใครจะได้ง่ายๆนะ มันไม่เหมือนคู่ทั่วไปอย่าง King Queen อะไรเงี้ย เขารู้สึกว่าเหมือนกับ ตัวเขาอะมองว่า คำพูดของคุณอาจจะพูดตรงพูดแรงพูดชัดเจนพูดแบบว่าทำให้เขารู้สึกแบบน้อยใจคุณก็ได้นะหรือว่าเขาคิดว่าคุณน่ะทำอะไรลับหลังเขาอะแล้วทำให้เขาเจ็บอะไรเงี้ย Two of Wands เขาอะรอให้คุณติดต่อไป หรือความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยเนี่ยเห็นไหมมีตัวเลือกเขาคิดว่าคุณน่ะ คือคนคนนี้อาจจะน้อยใจคุณอาจจะคิดไปเองตัวคุณอาจจะไม่ได้เป็นเจ็ดดาบอย่างนี้นะ ตัวคุณอาจจะไม่ได้ เป็นคนนอกใจเขานะ แต่เขาอะคิดว่าคุณนอกใจแล้วทำให้เขาเจ็บ เขาคิดว่าคุณอะไปมีตัวเลือก เขาอยากติดต่อพูดคุยกับคุณ คนคนนี้อาจจะเป็นคนไกลๆเนี่ยเขาอยากจะมาขอโอกาสมาง้อนะเมื่อกี้มี Eight of Pentacles นะ ก่อนหน้านี้จะมาแบบอยากจะขอโอกาสอยากจะมาขอเริ่มต้นแต่รู้สึกว่าคุณอาจจะ ไม่ได้อยากกลับไป มีความรู้สึกว่าคุณไม่ได้อยากกลับไป ให้โอกาสคนคนนี้อีก หรือเป็นพลังงานตัวเขาที่ต้องจากไปทั้งๆที่ยังรักคุณก็ได้นะ หรือเป็นตัวเขาก็ได้ที่ทำอะไรลับหลังคุณ Three of Wands Four of Wands เนี่ย เหมือนเขารอคอยที่จะมามั่นคงกับคุณนะ แต่เขาก็เหมือน plan ว่าจะแต่งงานกับคุณ ด้วยนะเนี่ยอยากให้เป็นแบบ เป็นครอบครัว หรือเขารู้ว่าคุณต้องการความสัมพันธ์ที่มั่นคง ไพ่ครอบครัวขึ้นมา3ใบรัวรวด เขากำลังเก็บเงินเหรอ ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มีความหึงหวง หรือจะเป็นไปได้ไหมว่าคนที่คุณมาถามถึงเนี่ย เขาแต่งงานแล้ว เนี่ยมี commitment The Sun